สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพอกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชม ต้นว่านงาช้างบอนเซลนี่เห็นบอก ท่านชมเฮ้ยนะ สวยงามแปลก มหัศจรรย์พันลึก เพราะต้นนี้ ไม่มีใบไม่มีกิ่งไม่มีลำต้นนะ มีแต่แบบนี้แหละขึ้นมานี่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 มีแต่เป็นงาขึ้นมานะเขาเรียกว่าว่านงาช้างบอนเซลเห็นไหมอ่า อะไรที่เขา อ่ามา ปลูกไว้ แล้วเขาก็ว่านี่คือว่านงาช้างเห็นไหมมันจะคืองาช้างท่านผู้ชมไปเออ เอาละสำหรับมื้อนี้ท่านผู้ชมที่ ดูแล้ว ก็บอกว่าว่านงาช้างบอนเซลนี้นะ เป็นต้นไม้มงคล ปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่นนะ แล้วหลายคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย ว่านงาช้างนี้นอกจากจะเป็นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามแล้วยังเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะปลูกไว้นี่ เพราะว่าตระกูลว่านงาช้างนี้เป็นไม้ฟอกอากาศ ปลูกไว้ที่ไหนก็จะปรับอากาศที่นั่นเพิ่นว่า <laughs> เพราะเป็นต้นไม้ที่คลายออกซิเจนออกมานั่นเองนะ คุณครู เอาเข้าไปในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน แล้วก็บอกว่านี่ หนึ่งชั่วโมงถัดจากนี้ไป เอากระดาษดินสอขึ้นมาวาดแล้วก็ระบายสีต้นว่านงาช้างบอนเซลนะพวกเธอเห็นบอกโครงการพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน เข้าไปถึงรั้วมหาลัย พวกเธอไปหาดูสิว่านงาช้างบอนเซลนี้ มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอะไรนะไปหามา มา present หน้าชั้นเรียน ใครได้ข้อมูล ละเอียดถูกต้องอาจารย์ก็จะให้คะแนน ตามเนื้อหา เสร็จแล้วพวกเธอก็โพสต์ลง Facebook YouTube ไลน์ TikTok เพจเว็บไซต์นะ ใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นว่านงาช้างก็เข้าไปดู ใครอยากได้ทักแชทเข้ามาพวกเธอขายเลยเพราะนี่คือ ต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ สามารถขายได้ นะ เป็นต้นไม้ที่ ต้นไม้เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่ง เวลาที่เราไปถามซื้อตามร้านค้านี่มันสิมีขายนะนี่แหละคือต้นไม้ที่มีคุณค่ามีราคา เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้ไหมคุณตาวิถีไทยได้นะ ในโอกาสขึ้นบ้านใหม่คล้ายวันเกิด Happy Birthday เอาต้นว่านงาช้างนี้ ไปเป็นของฝากของที่ระลึกก็ยังได้นะ สวยงาม อืม ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่เอาต้นว่านงาช้างบอนเซลมาฝากยาย มันสวยจริงๆ ยายก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาอะไรนะ ทำคอนเทนต์ลง YouTube ได้ว่านงาช้างบอนเซล ขอบน้ำใจจริงๆ อืม คุณยายยูทูบเบอร์นะ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ว่านงาช้างบอนเซลไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม